บรรยากาศยามมื้อเช้าลมวอยๆ พี่น้อง ลมเย็นๆ จะคือยามเกี่ยวข้าวนี่แหละ ปื๊ดโธ่ บรรยากาศมื้อนี้มืดครึ้ม เบิ่งทรงแล้วเป็นตาสิรินยิบๆ เบิดมื้อเนาะ ลมเย็นๆ เหมาะกับการนอนเว็นขนาด <laughs> สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ สบายดีตุน ตุนสบายดี มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปยามตุ้มกุ้ง เพราะว่าเฮาใส่ตุ้มกุ้งไว้เนาะ อยู่ลุ่มพู้นเด้ อยู่พาย มื้อวานนี้ตอนค่ำลงไปใส่คนเดียว แต่ว่ายามต้องชวนอีพ่อไปนำเนาะ ที่จริงน่ะ ว่าสิไปหาเห็ดแหละพี่น้อง แต่มื้อวานนี่ซ้อนไปสองรอบแล้วข้อยก็เมื่อย เลยตื่นเมือยามมื้อเช้าอีแม่ไปผู้เดียว และคู่หูข้อยก็โทร ลาวโทรมาได้แชทมา แต่ว่าข้อยทันได้ตื่นตอน ป้าแพง <laughs> ลาวว่าไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่ หลานเพิ่นน่ะบ่ทันได้ตื่นซ้ำ ข้อยเลยบอกว่าอีแม่ไป เดี๋ยวรอลุ้นเนาะว่าทีมไปหาเห็ดนะ ผู้ใดแน่สิหมาน มื้อนี้ก็มีป้าแพง แม่ใหญ่ลุน แล้วก็สะวอน สะวอนก็คือว่าลงไปห้วย ทางบ้านนาหว้าผู้ใดว่าไปห้วยพองห้วยแพง แล้วก็น้าอมรินทร์ ไอ้เสือ มื้อวานนี่ไปย่างตั้งสองหอบ มื้อนี้ก็เลย โอ๊ย มาใส่ตุ้มกุ้งดีกว่า ถ้าไปแต่เช้ามันก็สิพอได้เก็บอยู่ มื้อวานนี้เฮากับป้าไปสวยก็ยังพอได้อยู่ คนในบ้านนี่เขาเจ้าหาขาย ตื่นมาก็ซวยโลดซุมเจ้าเอ้ย ข้อยพลาดในบ่อนอันมาเกือปลาเบิ่ง มือจนแดง นี่มือจนเขียวเลย ก้นอีก เอาก้นลง อย่าคือฝันนี่แหละ กำลังย่างไป กำลังให้หัวอาหารปลาอะไรก็เล็บตั้มโลด มันอิ่งไปเบิดเลย หายใจก็บ่อยากออก จักว่าก้นสิเขียวจัก บรรยากาศดีแฮง ลมวอยๆ เย็นสบาย หายใจได้เต็มปอดบักคักพี่น้อง อยู่บ้านนอกคอกนา ແມ່ນບໍ່? ຍັງບໍ່ມາກູ້ຊ້ຳ ຊິມາບໍ່ໃສ່. ໂອ້ຍ ມັນຫຼຸດເບິດແລ້ວ ແມ່ນຢາມຮອບໜຶ່ງຕັ້ງແຕ່ພ້ອມເຮົາພຸ້ນບໍ່? ເບັດສຸເພິ່ນກ້ຽງ ໃສ່ເບັດປານີ້ມັນຕ້ອງດູຈອບເນາະ. ມື້ນີ້ແຫຼະວັນໃສ່ເບັດປາ ຂຶ້ນໄປຊິຫາຂຸດຂີ້ເດືອນໄວ້. ລະບ່າວວ່າໄປສ່ອງເບິ່ງລີແດ່ເດີ ເທື່ອປາລົງວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ຂໍມັນຊິລົງຢູ່ບໍ່? ມື້ວານລົງມາສ່ອງເບິ່ງກັບເບົາກີຕອນຄ່ຳນະ ບໍ່ມີຈັກໂຕ. ໄປຍ່າງກົບມື້ຄືນໄດ້ຢູ່ເພາະ? <laughs> ເບົາກີເພິ່ນກໍໄປນະ ມື້ຄືນເພິ່ນຈະໄປຍ່າງກົບ ຝົນມັນຕົກບໍ່ໄດ້ແຮງ. ຄັນມັນລິນຊິແຮງໆແດ່ນະ ໂອ້ເນາະ ຍ່າງກົບ. ລຸ້ນ ລຸ້ນ ພີ່ນ້ອງ ຊິຮອດໜອງແລ້ວວ່າເຮົາຊິໝານບໍ່ນີ້ຫະ. ຫາກເອົາໄຟເຍືອງເບິ່ງຍາມກາງຄືນນະ ໂອ້ຍ ຕາກຸ້ງນະແດງຮຸ່ງຢູ່ຕາມຂ້າງອັນ ຂ້າງກໍເຂົ້ານະ. ເມື່ອລົງມາຢາມລີຕອນກາງຄືນນະ ເຍືອງເບິ່ງກັບອຳມະລິນ. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຊິພາລົງໄປຢາມ. ຄາຍເບິດແຫຼະຂ້ອຍນີ້ ເມືອພໍດີອາບນ້ຳເລີຍ ຈັ່ງໃດກໍພະລາດປຽກເລີຍ. ຄືວ່າເດີ ຊິໄດ້ຍ່າງ ເຈັບກົ້ນ. ອັນນີ້ຊ້ອນຫຍິກມັນລົງໃນຂີ້ດິນ ຈັກຖືກ. ອັນນີ້ຫຼັງແລກ ຫຼັງແລກ ລຸ້ນ. ຄືມິດອີງສິງຊຸມເຈົ້າ. ປ້າ ຄືວ່າເຍືອງໄຟເບິ່ງກຸ້ງບັກຫຼາຍໆ ຂ້ອຍເປັນຕາເຕະຖິ້ມຂະໜາດອັນນີ້ນະ ໄດ້ໂຕດຽວ. ຫົວອາຫານຍັງຄືເກົ່າ ໄວ້ໃສ່ອີກມື້ແລງບໍ່ວະ? ປະໆ ເກັບອີກຫຼັງທີສອງກ່ອນທາງພຸ້ນ. ເອີ ບໍ່ເຂົ້າບໍ່ກິນວະ. ແຕ່ວ່າຈຸດນີ້ບໍ່ເຄີຍໃສ່ຈັກເທື່ອນະ. <laughs> ໂອ້ຍ ຫຼັງແລກກໍເຮັດໃຫ້ຕົກໃຈເລີຍ. ມີໂຕດຽວ ໂອ້ຍ ອີພໍ່ຂ້ອຍ ຊິໄດ້ກິນບໍ່ແບບນີ້ ຂ້ອຍເບິດຫວັງຂະໜາດ.
ອັນນີ້ເດ້ ໂອ້ ສຸມເຈົ້າຫຼັງທີສອງ ປື້ ນັບໂຕກະຄູ່ ເອົ້າ ສາມາດເຮັດໃຫ້ຕົກໃຈແທ້ລະຫານີ້. ຢາມໄປສອງຫຼັງບໍ່ຖືກແມ. ລຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຫຼັງທີສາມມັນໝານເດີ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ຂ້ອຍເອີຍ. ປືດ ມີຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມີປາຊິວບໍ່? ອັນນີ້ດ່າງທີສາມພີ່ນ້ອງ ດ່າງທີສາມ ເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່. ເດ້ ດ່າງທີສາມ. ໃສ່ຕຸ່ມຕັ້ງວ່າສີ່ອັນ ສອງອັນນະເບິດສິດເລີຍ. ສະແດງວ່າມັນຫຍັບໄປຢູ່ທາງເລິກໆ. ມັນກະຕັດ ຫຍັບອອກຕຸນ ມີແຕ່ເທົາ. ປາດ ເຈົ້າເອີຍ ຂະໜາດຂ້ອຍໃສ່ ຫຼັງນີ້ແຫຼະຊິຄືໆນີ້ ຕັ້ງແຕ່ໃສ່ມາກໍຊິມີມື້ນີ້ເດີ. ຕອນມັນທາງກະປູທາງປາ ຍາມມາໃກ້ໆ ເພາະ ຍາມມາສ່ອງເບິ່ງໃນນີ້ເດີ. ຢ່ານັ່ງ ແຕ່ມັນຈະບໍ່ເຫັນ. ສ່ອງລົງ ສ່ອງລົງ ໂອເຄ. ໂອ້ ມືດບໍ່ເດ້. ບໍ່ຄາດຫວັງກະຜິດຫວັງພີ່ນ້ອງ ຜິດຢູ່ນິດໜຶ່ງ. ອັນນີ້ຫຼັງ ໂອ້ ຄັນແຕ່ລະຫຼັງໄດ້ສ່ຳນີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ອັນນີ້ຫຼັງແລກ ຫຼັງແລກ.
แบบไหน ลังนี้ได้ตัวเดียว <laughs> โอ้ ข่อยอยากเตะถิ่มเด้ เอาใหม่ เอาไปใส่อยู่เทิงอีกก็ หัวอาหารก็ยัง ตัวนี้ก็หัวอาหารยังแหม บ่ฮู้ว่าผิดสูตรหรือว่าอีหยัง แต่เก่านะใส่กับกะปิ และใส่ข้าวเหนียว แล้วก็ใส่หัวอาหารปลา และมื้อคืนนี่นะ ข้อยเลยใส่แต่หัวอาหารปลา หรือว่ามันสงสัยมันกลิ่นมันบ่แฮง แล้วมันหอมบ่พอบ่จ๊ะ ใส่แต่หัวอาหารปลากับข้าวเหนียว โอ้โห ผลที่ได้ออกมา อันนี้ก็ถืกปลาซิวเด้อ ฮอบนี่ถืกปลาซิวนำเด้ คือว่ามาใส่ค่ำ ม่อมเบิดเลยข่อย ลงแล้ว ตัวเดียวก็ลงยาก ลงซะ อุ้ย มันลูกมัน ปล่อยมันนี่เนาะ เอาไปก็บ่ได้จี้เลยเอ้ย โอ้ย ตัวนี้คืออยู่เอ้ย ปั๊บปั๊บ ยามอีกลังนึงสุดท้าย อยากหัวเด้ หวานสุด มีทั้งอีกกะปู ปลาซิว กุ้ง แปลกว่าหอมนี่ อันนั้นเขา แสดงว่าหัวอาหารนี่มันกินแฮงบ่พอที่เฮ็ดให้กุ้งมา มันต้องใส่คู่กันอีหลีเจ้า เบิ่ง อันนี้อาหารถืกอยู่ตัวนี้ ปาดเบิ่ง เป็นพวงอยู่ มีแต่อีปูนา ไก่ลงมาอีกพอ เฮางับอันนี้เข้าแล้วก็ปูแล้วมันบ่อยากลง ก็หมุนเบิดอันนี้เอาใส่ก่อน อันนี้มันฮูกว้างฮูใหญ่แล้วบ่มีแต่กระปู
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องฝนสิตก ท้องฟ้าครึ้มพี่น้องเอ้ย พายุเข้าแล้วคะแนน คน เมฆไล่อยู่
ละบ้าว่าให้มาซองเบิ่งตรงพี่น้องเพิ่นให้ซ่อนถืออีกทางหนึ่งโอ้ยวะเอาทางเดียวนี่แหละ พยายามโต้งเลยเด้อว่าซั่น พี่กุ้งนะมันลงมาอยู่พี่ใด เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ยามสุภาพบ่ได้ลงมาแต่บ่ฮู้มีคนลงบ่ ฮะ กุ้งเก็บเอากุ้งบ่ บ่มีพี่น้องเพราะมันบ่ทันได้ฮอดยามมันลงแหละมันเป็นบางเทื่อซื่อๆเนาะ มื้ออันมาลามายามที่มีปลาดุกลงน่ะโอ้ยมันปุกมันฟุก และอันนี้มันหูมันบ่ได้ฮอดยามมันลงฮะ มีแต่กุ้ง นี่พี่น้องกุ้งเนาะเดี๋ยวสิให้คนให้เบิ่ง ก็ถือว่ายังหมานอยู่นี่ยังบ่ได้ตกแซมเด้อเพราะว่ารอบแรกนะเฮาบ่ทันได้เคยใส่จักเทื่อแล้วมันได้หลายแฮงเนาะอันนี้ก็คือยังได้หลายอยู่นี่เห็นบ่ หอบมื้อนี้นะได้ทั้งปลาซิวปลาเซลนำได้สุมจะเอ้ยผู้ กุ้งมีแต่ตัวใสๆงามๆ แต่พอปนพอดีมื้อกินกับอีแม่เฒ่าผู้อยู่ทางเฮือนน่ะบ่ทันได้ลูกซ้ำ หมานหมานยังหมานอยู่ เดี๋ยวเบิ่ง พี่น้องเบิ่งอีพอแล้วคุบเอาปลาเค็งในคันเทนา ปลาตัวใหญ่แฮงว้าวลงเลยพอ ย่างมาแล้วน้ำไหลแล้วมันบืน ใช่เลย ปลาเค็งยังสมัยใหญ่แท้ คนละว่าปลาเค็งพันหักบ่แม่น ปลาเค็งนาคือใหญ่แท้เดี๋ยวเบิ่ง ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาอันนี้คุบเอานะจ๊ะ นี่อ๋อ แม่มันแม่ปลาเค็ง ปะเมื่อบัดที่นี่อันนี้แหละคืออาหารเช้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาใส่เบ็ดป่าอีกก่อนเนาะ คลิปนี้ก็คือศิลาละเด้อขอบใจเบิดสู่ขูสู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ จังไดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้าแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะเมื่อรุ่นเฮ็ดนะแม่ใหญ่รุ่นมาแล้วบ่จัก หมันบ่